สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่พาน้องมาซื้อซาลาเปาขนมจีบก๋วยเตี๋ยวหลอดรถซาเล้งครับ น่ากินครับพี่น้อง พ่อค้าเอา ซาลาเปาสอง
ใส่
มีใส่ยังนะครับ
หมูแดงหมูสับตัวดำ
เอาหมูสับ
สับอย่างเดียวมันบ่
ครับ
มาจ้างก็มีได้เหลือหน่วยหนึงอยู่
แล้วก็ บะจ่างน้ำ
บะจ่างน้ำ
ครับ
นี่ครับบะจ่างครับ
ครับบะจ่าง
บะจ่างตลาดภูครับ
บะจ่างตลาดภูครับ
แซ่บครับ
แล้วก็ อันนั้นครับ
ขนมจีบ
ครับขนมจีบ
เอา30หรือ20 40เอา
เอา20 ครับ
20หมูกุ้งร่วมกันเนาะ
ครับผมเอาร่วมกัน
กุ้งหมดเหลือ4ลูกผมให้ไปเลย
ครับพ่อค้าใจดีครับซื้อพร้อมแถมพร้อมครับ
เอา แถมหอมครับ5ลูก20อันนี้ให้6เลยครับ กุ้งหมด
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
<laughs> กระเทียม ใส่นะครับ
มีอันนี้บ่อันนี้
น้ำจิ้ม มีแล้วเนาะ
กุ้ยช่ายนะกุ้ยช่ายยังบ่
<laughs> กุ้ยช่ายเหมือนแล้วครับ
อ๋อ
เหลือแต่รูปครับถ่ายรูปไปกับเพื่อนเบิ่งเนี่ย ป้าย <laughs> ตอนนี้เหลือขนมจีบซาลาเปาแล้วตอนนี้เหลือ2อย่าง
กุ้ยช่ายเบิ่ละพ่อค้าปะ ครับมีหลายอย่างให้เลือกครับ
ขายดีครับขายดี
วันนี้พ่อค้ามาขายดีครับ
วันอาทิตย์ครับ ใครเนี่ย
พ่อค้
วันธรรมดา3 ทุ่มครับ
ารถซาเล้งครับเป็นเขามาขายในซอย น่ากินครับพี่น้อง
40 35 75ครับ
เจ้าบาทครับ
ยังไม่ถึง100ครับอิ่มแล้ว บุฟเฟ่ซาลาเปาขนมจีบบ๊ะจ่าง
ครับได้แนวกินเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องวันนี้ ได้แนวกินแล้วก็สิขออนุญาตจบคลิปด้วยครับวันนี้
ทอนครับ มาส่องยังทั้งหมด
เอาละพ่อค้าวันนี้
<laughs>
พ่อนะครับพ่อค้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ